สวัสดีค่ะ คลิปนี้ครัวทิพย์ก็มาแบ่งปันสูตรปลาดุกสะเดาน้ำปลาหวานนะคะ มาดูวิธีทำกันได้เลยค่ะ เราจะย่างกระทะนะคะ ย่างกระทะก็ส่งกลิ่นหอมเหลืองสวยได้เหมือนกัน ขั้นตอนแรกเรามาทำความสะอาดปลาดุกกันก่อนเลยค่ะ นำแป้งมันสำปะหลังมาล้างเมือกล้างคาวปลาดุกให้หมดให้เกลี้ยงนะคะ แป้งมันสำปะหลังเนี่ยจะล้างคาวล้างเมือกของปลาได้ดีเลยนะคะ ถูแป้งมันให้ทั่วแล้วล้างน้ำให้สะอาดค่ะ เราจะมาล้างด้วยเกลือตามอีกรอบหนึ่งนะคะ ล้างให้สะอาดเลยนะคะ เราก็จะทำการบั้งให้ถึงก้างปลาเลยนะคะ เราย่างในกระทะเขาจะได้สุกถึงข้างในทั่วถึง อันนี้จะเป็นตะไคร้ตำหยาบกับกระเทียมตำหยาบนะคะ เติมน้ำเล็กน้อย เราจะมาหมักใส่กับปลาดุกนะคะ ดับคาวได้ดีมากๆ ขยำให้น้ำเขาออกเยอะๆค่ะ กระเทียมเนี่ยเป็นตัวดับคาวได้ดีเลยนะคะ ตะไคร้ก็ดับคาวได้ดีมาก แถมหอมด้วยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาทาเกลือนะคะ เราจะย่างในกระทะนะคะ ใครจะย่างเป็นเตาอะไรก็ได้นะ เราก็จะมาทาน้ำมันกระทะเล็กน้อยนะคะ นำปลาดุกของเราลงไปย่างได้เลย ขั้นตอนแรกเราอย่าคนเขานะคะ จนกว่าเขาจะหนังแห้งๆ วิธีคนก็ค่อยๆคนเกลี่ยเขาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวตัวเขาจะหักนะคะ ส่วนหัวของเราก็ได้นำออกเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าเขาย่างไม่พอกระทะนะคะ เราไม่ทานหัวอยู่แล้ว หักออกซะเลย ย่างไฟอ่อนไปเรื่อยๆนะคะ ให้เขาหอมเหลืองค่อยๆเหลือง เราก็จะมาทอดพริกแห้งกันเลย ไม่ต้องรอให้น้ำมันร้อนนะคะ นำพริกลงได้เลย พอเขาเปลี่ยนสีเราค่อยนำขึ้นนะคะ ปลาดุกของเราก็ย่างไฟอ่อนไปเรื่อยๆนะคะ พอได้แล้วเราก็นำขึ้นเลยค่ะ แล้วก็จะมาทอดกุ้งแห้งต่อ กุ้งแห้งแล้วก็แช่น้ำนิ่มแล้ว แล้วก็ทุบให้เขาแตกๆสักเล็กน้อย ก็นำทอดได้เลยค่ะ ทอดให้เหลืองกรอบแล้วก็นำขึ้นพักไว้ก่อน เราจะมาคั่วน้ำตาลมะพร้าวนะคะ น้ำตาลมะพร้าว100 กรัม คั่วให้เขาเป็นคาราเมล ให้เขาส่งกลิ่นหอมนะคะ หอมไหม้นิดๆ ให้เหลืองดี พอเหลืองหอมเป็นคาราเมลแล้ว เราค่อยเติมน้ำนะคะ ส่วนผสมที่เราใช้น้ำตาล1ส่วนต่อน้ำ3ส่วนนะคะ เกลือ1ช้อนชา น้ำมะขามเปียก1ช้อนโต๊ะ ใช้เวลาต้มไม่นานนะคะ 1-2 นาทีก็ได้แล้ว เราจะมาเติมน้ำตาลทราย 1ช้อนโต๊ะนะคะ เพิ่มความหอมหวาน ใส่หอมเจียว กุ้งทอด พริกทอดลงไปเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อย เรามาต้มสะเดากันค่ะ สะเดาเราก็จะหักก้านออกนะคะ เติมน้ำเยอะหน่อยแล้วก็เติมเกลือ พอน้ำเดือดใส่สะเดาลงไป ใช้วิธีกดนะคะ อย่าคนเขาแรง เพราะว่าเขาจะขม ต้มวิธีนี้จะลดความขมให้น้อยลงนะคะ ค่อยๆช้อนขึ้นแล้วก็ราดน้ำธรรมดาก่อน แล้วเอาไปน็อกในน้ำเย็นอีกทีหนึ่งนะคะ สะเดาน้ำปลาหวานของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำปลาหวานของเราพอเย็นตัวแล้วเขาก็จะเหนิดนิดนึงนะคะ เหนิดกำลังดี ปลาดุกสะเดาของเราก็พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ ครัวทิพย์ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่มารับชม และชอบคลิป และขอขอบคุณที่กดติดตามด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ